ไล่ตัวเลขผมก็ลืมแล้ว
วันนี้มาไล่กันครับ
เริ่ม นี่หลักสิบนะ0ตัวนี้ใช้บ่อยแล้วนะ0 0 3 2 7 8 7 7 7แล้วก็มา6 6ตัวนี้ออก6 1 6 1ตัวนี้ออกอะไรนะ1 7พอกลับมานี้ออก2 5แล้วกลับมายืดเชื่อมที่6อีก
ครับ ครับ อะไรแหละครับ
แล้ว สังเกตดูถ้าเกิดเขาขึ้นไปนี่
พอล่าสุดก็69
ดูแถวตรงนี้ทำไมเป็นเลขที่ว่าอยู่ในเป้าเราเลย ว่าคือไม่ว่าจะเป็นเลขบ่นเนาะบ่นในเวลานอนก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
ลุงบ่นนะ
ก็นี่ผมมาดูเอาทำไมมันเป็นตัวเดียวกันตรงอยู่ตรงนี้เนาะ สังเกตดูดีแล้วเรามาดูตัวถ้าเราเอาตัวนี้เป็นตัวหลัก ตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวหลักเหมือนกันใช่ไหมก็อยู่ครบเซตเนาะ
ครับ
นี่เห็นไหมมันครบเซตนี่ตัวนี้ก็ใช่
อืม ครับ
โอ้ถ้ามาแบบนี้ก็โอเคนะนี่ยังไงก็ได้ให้แต่มานี่เห็นไหมเรียงกันเยอะๆนี่
มาตัวไหนก็ได้
ให้มายังไงก็ได้ <laughs> หรือมาแบบนี้ก็ได้ หรือมาแบบนี้ก็ได้ยังไงก็ช่าง อันนี้คือจุดหนึ่งมันน่าสนใจเพราะหลักสิบเขาไม่หลุดนะ
ไม่เคยหลุดเลยเนาะลุง
ดู ยังศูนย์นี่คือศูนย์ ศูนย์อะไรนะผมก็ลืมแล้วศูนย์ศูนย์ออกสองรอบอ่ะ
0
0
07
0 7กับ0อะไรเนี่ยแล้วก็มา3 8หรืออะไร แล้วก็มา2แล้วมา7 8แล้วก็7 3งวดใช่ไหม
ครับ
7ออก3งวดแล้วมาตบที่6 1แล้วมาตบที่1 7แล้วมาตบที่2
ครับ
5แล้วกลับมาที่6โอ้ถ้าออก8 1ก็พอฟัง
แล้วก็ 69 อ่ะ69
นะ ถ้าออก8 8 1ก็พอฟังอยู่นะ
6116
ไม่แน่เนาะคนเรา เนี่ยซื้อ818คนก็ต้องไปซื้อ881ต้องไปซื้อ188เหมือนกันนะ จบตอนนี้เราได้3ตัวนะ
นี่
นี่การต่อตัวเลขเขาจะมา ทางนี้อ่ะ
ครับ
อะไรนะ2 1 7 5 5ออก2ทาง มาออกกลุ่มนี้เป็นเลขดังเขาไปหมดแล้วนี่
ครับ
506 406นี่ถือว่าเป็นเลขดัง ทางนี้ก็ถือเลขดังที่ตัวเลี่ยงเขาก็จะมี0นี่เห็นไหม ตัวเลี่ยงเขาจะมี0แต่ว่าถ้าให้ผมพูดนะ พูดตามตรงนะ ที่ผมมองช็อตแรกตั้งแต่หวยออกอะ จะมีแค่เลขอยู่3จุดที่ผมมองไว้
ครับ
ไม่มีอะไรมากนะ ผมจะมอง ตอนแรกผมจะมองเลขกลุ่มไปก่อนคือ486
486
ช็อตแรก
ช็อตแรก
ช็อต2ผมจะมี500กับ คือ00เลย
00
02 01จะมีอยู่02 00 01แล้วก็ 02 00 01 10เนาะ
ครับ
มีแค่นี้นะผมจะมองแค่นี้เอง ตัวอื่นคือเป็นตัวหักเหเฉยๆ นี่แหละตัวที่ผมมองจริงๆก็อยู่ใน เดี๋ยวมันขาดแล้วขาด500เป็นหลักร้อยหักร้อยคือเชื่อมจาก725นะ คือ517 725ทั้งวันนี้ออก00คือออก500